ผู้ที่ถูกเลือก ทำไมพวกเขาจึงต้องลำบากทุกข์ระทม ผู้ที่ถูกเลือกต้องผ่านเรื่องราวมากมายในวัยเด็ก จนถึงปัจจุบัน อาทิเพื่อน ครอบครัว สังคม คนรอบข้าง ต้องทนทุกข์ต่อความทุกข์ทรมานยากลำบาก นั่นมันเป็นบททดสอบของจิตวิญญาณ ที่เบื้องบนส่งพวกเขาลงมาพบเจอผู้คนในมิติที่สาม ที่มีความถี่ต่ำๆ เพื่อให้ผู้ถูกเลือกได้มีประสบการณ์การเรียนรู้ในโลกมนุษย์ พื้นที่ของแม่ไกอาหรือพระแม่ธรณี หลายๆคนไม่รู้ว่าเป็นบททดสอบทางจิตวิญญาณ ก็พากันคิดไปต่างๆนานาว่าเป็นเพราะวิบากกรรมหรือไฉนหนอ ชีวิตจึงทุกข์ยากลำบากเช่นนี้ ขนาดทำดีมาโดยตลอด ยังไม่ได้ดีมีแต่ความทุกข์ยากลำบาก ผู้ที่ถูกเลือกจะต้องมีวิถีชีวิตที่ลำบากกว่าคนอื่น มีหลายคนน้อยใจในโชคชะตา คนอื่นเพื่อนฝูงเขาได้ดีกันไปหมด แต่ตัวเองยังลุ่มลุ่มดอนดอน ทำงานก็ไม่เป็นหลักเป็นแหล่ง ถูกดูถูกเหยียดหยามด้อยค่า ว่าเป็นคนไม่เอาไหนไม่เอาถ่าน บลาบลาบลา ชีวิตเหมือนจะดีก็ไม่ดีจริง ส่วนใหญ่ผู้ที่ถูกเลือกจะเป็นกลุ่มจิตวิญญาณเก่าแก่หรือโอโซน ที่ฉลาดและมีประสบการณ์มาหลายภพชาติ หลายมิติ และหลายดวงดาว และได้รับเลือกให้ลงมาจุติบนโลกแม่ไกอา หรือพระแม่ธรณี เพื่อปรับจิตสำนึกแก่มวลมนุษย์ที่กำลังถดถอยให้สูงขึ้น และพวกเขาต้องผ่านช่วงด้านมืดของตัวเองแบบโชคโชน และโชคโชนตั้งแต่เด็กยันปัจจุบัน ยามเด็กๆเพื่อนๆได้เรียนหนังสือ ได้เล่นสนุกกัน แต่พวกเขากลับไม่ได้มีโอกาสเช่นนั้น เพราะต้องออกจากโรงเรียนช่วยครอบครัว ทำงานหาเงินมาจุนเจือ ครอบครัวเพราะครอบครัวยากจน พวกเขาจะใส่ใจและชอบช่วยเหลือผู้คน ทั้งทางตรงและทางอ้อม แต่พวกเขาจะไม่ได้รับความสนใจ และตอบรับมันสักเท่าใดนัก แต่พวกเขาก็ทำมันต่อไป ด้วยจิตสำนึกจิตวิญญาณของพวกเขา สำหรับผู้ที่ถูกเลือกทั้งหลายจงตระหนักไว้เสมอว่า ผู้คนส่วนใหญ่อาจไม่สนใจหรือชอบในเส้นทางของคุณ แต่จงทำภารกิจเจตจำนงเสรีของคุณต่อไป ด้วยความเชื่อมั่น มั่นคง และมีศรัทธา สมกับที่พวกคุณถูกเลือก ถูกคัดกรองจากเบื้องบนมาอย่างดี คุณเหมาะสมแล้ว คุณเหมาะสมแล้ว จงทำมัน โดยลูกรักจักรวาล